เสี่ยวเอ้อ
แม่นางรีบไปเถอะไม่ทันแล้ว
ค่ะ ขอทางหน่อย
เจ้าคิดว่าจะหนีไปได้เหรอ
เอารีบขนรีบขนนะวางเบาๆวางเบาๆห้ามทำร่วงเร็วเข้าเร็ว เฮ้ยพวกเจ้าสองคนทำอะไร ไปเมืองใต้ดิน มีป้ายผ่านทางหรือไม่ ไหน ของจริงของแท้ โปรดรอสักครู่ เอาเร็วเข้า
แม่นางต้วนพวกท่านรออยู่ที่นี่ก่อนพวกเราจะออกไปสืบดูหน่อยถ้ามีข่าวอะไรค่อยกลับมาบอกท่าน
ข้าไปกับพวกท่านด้วยดีกว่า
เมืองใต้ดินผู้คนมากหน้าหลายตาพาพวกท่านไปด้วยไม่สะดวก พวกท่านรออยู่ที่นี่เถอะ
รบกวนแล้ว
อาจารย์สตรีสองนางนั้นไม่ได้อยู่ที่โรงเตี๊ยมจะไปที่ไหนได้
อาจเห็นว่าพวกเราไปไม่กลับเลยไปตามหากันเอง
พวกนางสองคน ผอมแห้งแรงน้อย จะไม่เป็นไรใช่ไหม
หลายปีมานี้เมืองใต้ดินผ่านการปรับปรุงไม่ได้วุ่นวายเหมือนเก่าแล้ว แต่ว่าพวกเราต้องรีบหาพวกนางให้เจอ
อาจารย์ท่านจะช่วยนางตามหาพ่อแม่จริงๆเหรอ
รับเงินผู้อื่นช่วยกำจัดภัยพิบัติไม่มีป้ายผ่านทางของพวกนางพวกเราก็เข้ามาในเมืองใต้ดินนี้ไม่ได้
หลายวันนั้นข้าเห็นหมดแล้วพวกนางน่ะสนิทกับเจ้าหนุ่มสำนักแปดเสามากยังมาหลอกเราว่าไม่รู้จักอีก
ลูกศิษย์ ถึงยังไงก็อุดมการณ์เดียวกันแค่เรื่องเข้าใจผิดอย่าคิดแค้นไม่เลิก
ข้าไม่คบกับคนที่ไม่แบ่งแยกมนุษย์กับปีศาจหรอก
หนีเร็ว หนีเร็ว
อย่าคิดหนีอีกเหรอ
ปีศาจเหรอ
ใช่ ส่วนเย่พูดไว้ไม่มีผิดเมืองใต้ดินนี่มีปีศาจพอพวกเราออกมาก็เจอเลย
แต่ว่าเขาไม่เหมือนคนเลวเลยนะ เขายังช่วยพวกเราจับขโมยย่านถุงเงินกลับมาด้วย
เดิมทีปีศาจก็มีทั้งดีทั้งเลวเจ้าดูฉือเสวี่ยสิก็ดีไม่ใช่เหรอ
แล้วท่านกลัวอะไรล่ะ
นั่นสิ ข้ากลัวอะไรกันนะ
คุณหนูระวัง
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
อะไรของเขาเนี่ย อ้าวเดินดีๆสิ
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
นั่นเจ้าโง่ที่ชนพวกเรา พวกเขามีพวกอีกคนด้วย
ไม่ต้องสนใจพวกเขา
นี่ข้างหน้าตีกันแล้วเร็วเข้าเร็วเข้ามีคนตีกันเหรอ
รอข้าด้วย
แม่นางต้วนท่านรู้จักเขาเหรอ แล้วทำไมเขาถึงช่วยท่านแล้วทำไมท่านถึงช่วยเขา
แล้วพวกท่านล่ะ ทำไมต้องทำร้ายเขาด้วย
ท่านบอกว่าดวงตาของท่านแยกแยะปีศาจได้น่าจะรู้ว่าเขาเป็นอะไร
เขาเคยทำเรื่องชั่วร้ายอะไรเหรอ
แต่เขาเป็นปีศาจ
เป็นปีศาจแล้วอย่างไรเป็นปีศาจแล้วใช่ว่าต้องถูกฆ่าซะหน่อย
สตรีโง่เขลาไม่แบ่งแยกมนุษย์กับปีศาจ
นี่พูดพวกเจ้ารู้จักกันใช่หรือไม่คนนี้ไปไหนแล้ว
ข้าไม่รู้
ลูกศิษย์
พูด
ท่านหมอจิว
เจ้าอีกแล้ว อยากตายเหรอ
คนสำนักแปดเสาอย่างพวกเจ้าสมคำร่ำลือจริงๆเห็นผิดเป็นถูก ไม่แบ่งแยกมนุษย์กับปีศาจ
พูดอีกครั้งหนึ่งสิ
พวกเราจะได้พบกันอีกแน่ ลูกศิษย์ ไป
ผู้เจ้าสองคนรอข้างนอก เจ้าตามข้าเข้ามา ทำไมเจ้าต้องมาเมืองใต้ดินคนเดียวด้วย
ไม่ได้มาคนเดียวข้ามากัน4 คน
เจ้าหมายถึงสองคนเมื่อครู่เหรอ
พวกเราแค่เข้าใจผิดกัน
เข้าใจผิดเหรอ
นี่เป็นเรื่องของข้าข้าไม่อยากอธิบาย
ข้าทำเพื่อเจ้าข้าทำเพื่อเจ้าจนผิดสัญญากับพ่อ เจ้าเห็นข้าเป็นอะไรข้าถูกเจ้าสั่งจนหัวหมุนข้ายุ่งวุ่นวายสืบหาที่อยู่ของพ่อแม่เจ้า ทำไม ยังไม่ทันข้ามแม่น้ำก็จะรื้อสะพานแล้วเหรอ หาคนที่เหมาะสมกว่าข้าได้แล้วใช่ไหม ข้าไม่เข้าใจเลย ข้าไปล่วงเกินเจ้าตรงไหนไปทำอะไรไม่ถูกใจคุณหนูใหญ่อย่างเจ้าเหรอฮะ พูดมาสิ
ทำไมจะต้องดุด้วยเดิมทีนี่ก็เป็นเรื่องของข้าอยู่แล้ว ข้าจะไปไหนต้องรายงานเจ้าด้วยเหรอข้ากับเจ้าเป็นอะไรกัน
เป็นข้าที่ยุ่งไม่เข้าเรื่องเองข้าหาเรื่องใส่ตัว เจ้ากับข้าไม่ได้เป็นอะไรกันข้าก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งกับเจ้า ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ต่อไป ข้าจะไม่ช่วยเจ้าอีกแล้ว เจ้ามาดึงข้าทำไมเนี่ย ปล่อยมือสิ นี่เจ้าบาดเจ็บเหรอ
เจ้ายังจะไปอยู่ไหม
ดูอาการเสร็จค่อยไป นั่งลง
ท่านทั้งสามทานให้อร่อยนะขอรับ
ขอบคุณมาก
ระวังจะลวกปากเอา อร่อยไหม
เชิญจ้าเชิญมาดูก่อนจ้า
ข้ามาที่นี่หลายวันแล้ว อกสั่นขวัญหายตลอดไม่ได้กินข้าวดีๆ
นักล่าปีศาจสองคนนั้นหลังจากพาเจ้าเข้ามา ก็ทิ้งเจ้าในโรงเตี๊ยมเหรอ
ใช่ ข้าบอกว่าข้าอยากออกไปหาด้วยพวกเขาก็ไม่ยอม ที่สำคัญคือเขาเอาแต่ถามข้าเรื่องเจ้ากับฉือเสวียเพราะข้าบอกว่าไม่สนิทกับพวกเจ้าท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป แถมเขายังใช้เงินและตั๋วแลกเงินของข้า
เจ้าบอกว่าระหว่างพวกเจ้ามีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ความสัมพันธ์ไม่เลวไม่ใช่เหรอ
เจ้ากินแค่นี้ต้องไม่อิ่มแน่ๆเลย ข้าไปซื้อของกินทางนั้นให้เจ้าอีกหน่อย เท่าแก่เอาเกี๊ยวน้ำที่หนึ่ง
ได้เลย เกี๊ยวน้ำของท่านได้แล้ว
ไม่เอาแล้ว
นี่ อ้าว
นางไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรแล้ว
ทั้งสองท่านเชิญด้านใน ในท่านทั้งสองจะซื้อภาพวาดเหรอ
พวกเราก็แค่ดูไปเรื่อยเปื่อย
ครับเชิญด้านในดูได้ตามสบาย
นายหญิงไม่ได้ขอรับ <laughs> ข้าน้อยซาหมานเป็นเจ้าของห้องภาพถีหูท่านทั้งสองมาที่นี่จะซื้อภาพวาดเหรอ <laughs> ท่านทั้งสองจะมาตรวจสอบข้าใช่หรือไม่ คือว่าข้า ไม่เชิญด้านใน เชิญด้านในเชิญด้านใน
นี่
ดังนั้นท่านไม่รู้จักถังหรูหวิน และไม่เคยเห็นจดหมายฉบับนี้ เช่นนั้นพอจะให้เบาะแสกับพวกเราได้ไหม
ไม่มีเลยจริงๆ แต่ว่าข้าไหว้วานให้คนไปสืบดูได้พูดตามตรงนะข้าอยู่เมืองใต้ดินแห่งนี้หลายสิบปีแล้วรู้จักคนไม่น้อยแต่ว่าทั้งสองท่านช่วยบอกที่อยู่ให้ข้าจะได้หรือไม่หากมีข่าวคราวข้าจะได้แจ้งทั้งสองท่านทันที
ข้าพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมอู่เกิง วันนี้ต้องรบกวนท่านแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มีเรื่องอะไรก็มาหรือถ้าว่างๆมาดูภาพวาดก็ได้ <laughs> ส่งแขก
ขอรับ
<laughs>
ท่านทั้งสองเชิญ
สองคนนั้นไปแล้วเหรอ
ไปแล้วขอรับ
ไปแล้วใช่ไหม
ขอรับ
เช่นนั้นไปเอาค้อนมา
ขอรับ
เงยหน้าขึ้น ไม่มีตาหรือไง
เดี๋ยวท่าน
ไม่มีตาหรือไง ไม่มีตาก็ต้องตาย หนีไปแล้วหนึ่งอันนี้ก็ไร้ประโยชน์แถมยังต้องวาดใหม่ไร้ประโยชน์สวยจริงสวยจริง <laughs>
เสี่ยวเอ้อ
แม่นางรีบไปเถอะไม่ทันแล้ว
ค่ะ ขอทางหน่อย
เจ้าคิดว่าจะหนีไปได้เหรอ
ปั้นเซี่ย พวกเราเข้าไปแล้วนะ ปั้นเซี่ย
ปันเซีย
ท่านหมอจิว
ทิงโจ ปั้นเซี่ยไม่ได้อยู่กับเจ้าหรอกเหรอ
ไม่เจ้าค่ะ เมื่อครู่ข้าไปซื้อขนมนางยังอ่านหนังสืออยู่เลย
ถีหู